สบายดีเด้อว่าทุกคนวันนี้มาเฮียนเฮ็ดจนใส่อัวใส่อัวหมูกินเปิกไม่เคยเฮ็ดจากเทือ่อ่าก็สิมมาลองเฮ็ดจากรสชาติจะเอาเป็นแบบใด้เนาะอันนี้ขาใส่เกลือหมักแบบใด็ปุ่เลยเนาะคน,น,นกับบุ้งสูตรแต่ยากเนี้ออะไรแล้วก็ปรุงเอาอันนี้น้ำตาล ิ้นหมูนี่ก็ประมาณรูรูปลายนี่บริสันบริการปุ่งตามใจเพาคนคนแล้วแล้วจึงมาซีนไหมใส่น้ำมันหอยไปมักแนวใดก็ปรุงอาหารบบมีสูตรมักแนวใดปุุง ใส่เท่าที่มีน้ำปลาเกระเทียมบดซีมมีหัวกระเทียมหัวบัวหอมบัวแดงอันนี้หอมบัวใหญ่ใบขี้หูบัวมีใบเออบัวมีหัวสิงไครมีอันใดใส่อันนั้น เล้วมาซีนเมืองว่ารลซ่าที่เป็นยอดใดอันนี้เข้าเหนียวไผ่บ้วมากกะวะใส่เนาะลงงหิดอันค่อยบุมีผงนัวก็จะใส่ขนมแบบน,นี้เตรียมไปคนเลยเซา สาวแล้วละสีมอนเอาไปอุน่นเห้มนสุกอนชิมนรุษารมันเป็นอะไรและวกินมันยักใส่ใส่ใสค่อยเห็นว่ามันจากค่อยชิส่น้ำป่าอีกหนึ่งอันนี้เพื่อเตรียมิยียจะคันค่อยตัดกระตุกใส่เอาเพราะว่าค่อยบุมีจักอันนี้ใส่ หยัดค่อยๆสิยัดแบบนี้แหละแต่กๆค่อยๆเห็นถุงมือไงกันมือเอามาแบบนี้แล้วก็ดึงลงเดี๋ยวจะ<อ>นราจะมาอนาก็ได้แบบนี้เด้อใส่อัวลองเห็ดกินเป็นเถอือทำอิดเลยรสชาติไว้ไปซีมบึง มักแนวใดกป็ปล่งแนวนั่นได้นหน้าตาแบบนี้ขอบใจเดอ้อบทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี จืดออกมาได้หน้าตาแบบนี้เด้ออันนี้กินกับข้าวเหนียวห่อนๆอนกับเจียวส้มเฮียนเห็ดเถ่อทำอิดเลยได้แบบนี้